มาครับ อัปเดตงานติดตั้งนะครับใน Chevrolet Colorado ฮะ MY19 นะตอนนี้ทีมงานอยู่บนรถนะฮะทั้งหมด 5 คนเลยนะฮะ เริ่มที่แผงประตูนะฮะมาดูครับอัปเดตงานกันหน่อย แผงประตู 6644 นะฮะเริ่มทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายและขวานะฮะ งานระบบนะครับช่างเบขึ้นอยู่นะครับส่วนงานตู้และแผงหลัง นี่ครับช่างต้นขึ้นอยู่ครับกับช่างเกียรตินะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันหน่อย ในส่วนของ นี่ครับ งานกระบอกฟิวส์นะฮะเรียบร้อยแล้ว เก็บสายเรียบร้อยนะฮะตัวนี้ใช้ของ CCE ฮะ เก็บสายใส่กระดูกงูรัดด้วยท่อหดอย่างสวยงามฮะเดี๋ยวรอจ้ำระบบอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ช่างทำการขึ้นงานอยู่นะครับ คืบหน้าไปแล้วนะประมาณ 40-50%ครับ เดี๋ยวจะให้ช่างทำงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตาม ตอนต่อไปครับ